ดิลิเวอรี่ส่งหลอน สัมผัสสยอง หลังจากที่ผมตกงานเพราะเถ้าแก่ร้านอาหารที่ผมทำงานเป็นลูกจ้างของแกได้ปิดตัวลงไปเพราะขายของไม่ได้ ผมเคว้งคว้างมากเพราะเป็นคนหาเช้ากินค่ำ การที่ต้องโดนหยุดงานเป็นเวลานานๆมันทำให้เงินเก็บร่อยหรอต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด เงินเก็บที่มีอยู่น้อยนิดใช้เป็นค่าอาหารและค่าห้องพักในช่วงกักตัว ประหยัดอะไรได้ก็ต้องประหยัด จนผมได้รู้จักกับอาชีพเดลิเวอรี่ส่งอาหาร ทำให้ชีวิตในช่วงนั้นของผมดีขึ้น เพราะทุกคนเอาแต่อยู่ในที่พักไม่อยากออกไปสัมผัสกับเชื้อโรค ผมขี่รถส่งอาหารจนไม่มีเวลาพัก แต่รายได้ช่วงนั้นก็ดีมาก ได้มากกว่าตอนที่ทำงานเป็นลูกจ้างในร้านของเถ้าแก่เสียอีก ลูกค้าที่ผมเจอจะมีหลากหลายประเภทต่างกันไป บางคนก็ใจดี บางคนก็เรื่องมาก บางคนก็จ้องแต่จะเอาเปรียบคนส่งอาหาร ไม่สนใจว่าจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน แต่ยังมีลูกค้าอยู่อีกประเภทหนึ่ง ที่หลายๆคนที่ทำอาชีพนี้อาจจะได้เจอกันบ้างไม่มากก็น้อย นั่นคือ การที่ต้องส่งอาหารให้ผี ในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มของทุกๆคืน ผมจะมีลูกค้าประจำอยู่คนหนึ่ง เขาชอบสั่งข้าวมันไก่ไม่เอาหนังไม่เอาน้ำซุป โดยจะต้องเป็นข้าวมันไก่จากร้านข้างศาลพ่อปู่สิงห์คำเท่านั้น ครั้งแรกที่ผมได้รับออเดอร์นี้ ผมก็รู้สึกแปลกใจที่ว่า ลูกค้าให้ทิปมา200 บาท ผมรับข้าวมันไก่จากร้านมา แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปตาม GPS ถึงได้รู้ว่ามันน่ากลัวพอสมควร เพราะจุดที่ลูกค้าให้ไปส่ง มันเป็นทางที่แยกออกไปจากตัวเมือง ต้องขี่ไปตามถนนสายเลี่ยงเมืองมืดๆไม่ค่อยจะมีรถสัญจรผ่าน หลังจากนั้นก็แยกเข้าไปในซอยเล็กๆที่สุดทางของซอยเป็นบ้านร้าง2 ชั้นหลังหนึ่ง พอไปถึงที่นั่นลูกค้าบอกว่าให้เอาข้าวมันไก่แขวนไว้ที่ประตูรั้ว แล้วจะกดรับออเดอร์ให้ พร้อมกับกำชับว่าห้ามเข้าไปในรั้วเด็ดขาด ผมก็ตบปากรับคำจากนั้นก็ขี่ออกมาเพื่อรับออเดอร์อื่นต่อ แต่ปลายสายที่คุยกันตอนที่ผมแจ้งว่าส่งอาหารแล้วเขาเป็นผู้ชาย แต่เมื่อกี้ผมเห็นเงาคนภายในบ้านที่มองออกมา เป็นผู้หญิงคนหนึ่งท่าทางเย่อหยิ่งในชุดนอนสีส้ม ชำเลืองมองผมผ่านบานหน้าต่างชั้นสองออกมา แต่ผมก็ไม่ได้อยู่รอให้ใครออกมารับ คืนต่อมาในเวลาเดิม ผมได้รับออเดอร์แบบเดิมอีกครั้ง ข้าวมันไก่ไม่เอาหนังไม่เอาน้ำซุป สั่งแบบเดิมพร้อมกับโอนค่าทิปให้200 บาท ผมขี่เข้าไปส่งเหมือนเมื่อวาน เอาข้าวมันไก่ไปแขวนไว้ที่ประตูรั้ว ผมสังเกตเห็นว่าข้าวมันไก่กล่องเดิมยังแขวนอยู่ที่เดิมไม่มีใครมาเอาไป ผมโทรไปถามลูกค้าแต่เขาก็บอกผมว่าให้แขวนเอาไว้แบบนั้นแหละ ผมส่งข้าวมันไก่ให้ที่บ้านร้างหลังนั้นเกือบ10 ครั้ง ทุกครั้งที่ไป ถุงข้าวมันไก่ที่แขวนเอาไว้ของวันก่อนๆมันก็ยังอยู่โดยไม่มีใครมาเก็บ จนความสงสัยใคร่รู้ มันทำให้ผมเอ่ยปากถามลูกค้าออกไปว่า ทำไมถึงให้ส่งข้าวมันไก่ที่บ้านหลังนั้นทุกคืนทั้งที่ไม่มีใครมารับมันไปเลยสักครั้ง พอลูกค้าได้ยินแบบนั้นก็นิ่งเงียบไปพักหนึ่ง บอกผมเถอะพี่ผมอยากรู้มากผมส่งข้าวให้พี่ทุกคืนพี่บอกผมเหอะ ถ้าบอกไปแล้วพี่กลัวน้องจะไม่มาส่งให้อีกนะสิ โหยพี่ผมส่งให้พี่ตั้งกี่วันแล้ว แถมพี่ให้ทิปรอบละตั้ง200 บาท ทำไมผมจะไม่มา บอกผมเถอะครับเรื่องผีใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเอาไว้น้องไปส่งให้พี่คืนนี้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วพอส่งเสร็จเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง ในคืนนั้นผมขี่รถเข้าไปในซอยด้วยความกลัวกว่าทุกคืน ที่หน้าบ้านหลังนั้นประตูรั้วเต็มไปด้วยถุงข้าวมันไก่ที่แขวนเอาไว้จนเต็มไปหมด ผมยังคงเห็นผู้หญิงในชุดนอนสีส้มมองลงมาจากหน้าต่างห้องชั้นสองมืดๆก็เลยได้แต่พยักหน้าให้แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา พอขี่ออกมาข้างนอกได้สักพัก ผมก็ไปจอดที่ร้านกาแฟแล้วโทรหาลูกค้าเพื่อให้เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง ว่าบ้านร้างหลังนั้นมันมีอะไร แล้วทำไมต้องสั่งข้าวมันไก่ไปแขวนไว้ทุกคืน แล้วผู้หญิงคนที่ใส่ชุดนอนสีส้มในบ้านร้างคนนั้นเธอเป็นใคร ลูกค้าคนนั้นเล่าให้ผมฟังว่า เขามีแฟนคนหนึ่งชื่อว่าคำแพง เป็นผู้หญิงบานๆหน้าตาน่ารัก เข้ามาทำงานอยู่ที่บ้านหลังนั้น ซึ่งเป็นบ้านของนายฝรั่ง ที่นานๆทีถึงจะมาประเทศไทยทีหนึ่ง ส่วนใหญ่คำแพงจะอยู่บ้านนั้นคนเดียว คอยดูแลบ้าน คอยเก็บกวาด เธอเป็นคนสุภาพเรียบร้อย ขยัน และเจียมเนื้อเจียมตัว ในตอนนั้นผมคิดว่าผู้หญิงในชุดนอนสีส้มคงไม่ใช่คำแพงที่เขาพูด เพราะดูท่าทางของเธอเย่อหยิ่ง แล้วยังสวยมาก ดูไม่เหมือนสาวบ้านๆที่ลูกค้าบอกเลยสักนิด พอลูกค้ากับคำแพงทะเลาะกัน เธอก็ไม่ยอมออกมาคุยกับเขาอีก เอาแต่หมกตัวอยู่ในบ้าน ทำงานเป็นแม่บ้านจนแทบจะไม่ได้ติดต่อกันอีก โทรไปเท่าไหร่ก็ไม่รับ ไลน์ไปเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ ไปหาที่บ้านก็ไม่ยอมออกมาพบ พอมารู้อีกทีคำแพงก็เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อนของเธอที่ติดต่อกันประจำ พอเห็นว่าคำแพงหายไปหลายวัน เพื่อนก็ตามไปหาที่บ้านที่คำแพงทำงานอยู่ เพื่อนของเธอเดินหาไปทั่ว เพราะบ้านนั้นมีหลายห้องก็ไม่พบ แต่โทรศัพท์ของเธอวางอยู่บนโต๊ะ พอลองเดินหาดูอีกรอบ แล้วลองไปเปิดดูที่ห้องน้ำ ก็ปรากฏว่าเปิดไม่ได้ เหมือนมีคนอยู่ข้างใน เพื่อนของเธอก็ร้องเรียกพยายามที่จะเปิด กลัวเธอจะเป็นอะไรอยู่ข้างในแล้วออกมาไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าลูกบิดจะพังจนเปิดออกมาไม่ได้ เพราะก็เปิดเข้าไปไม่ได้เหมือนกัน จนในคืนแรกที่ผมได้รับออเดอร์จากเขา มันเป็นคืนหลังจากที่ลูกค้าผมฝันว่า คำแพงอยู่ในสภาพผอมโซ หิวโหย ร้องบอกว่าอยากกินข้าวมันไก่ร้านข้างศาลพ่อปู่สิงห์คำเอามากๆ ให้เอาข้าวมันไก่มาแขวนไว้ที่หน้าบ้านให้หน่อย เขาก็เลยสั่ง Delivery ให้เอาข้าวมันไก่ไปส่งทุกคืนในเวลาเดิมๆ แต่เวลาก็ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆแล้ว ลูกค้าของผมก็ยังฝันเห็นคำแพงในสภาพผอมโซ แล้วยังผอมลงเรื่อยๆ จนมีสภาพไม่ต่างจากหนังหุ้มกระดูก ปากก็ร้องบอกว่าอยากกินข้าวมันไก่ น้ำเสียงดูทรมานจวนเจียนจะขาดใจ แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้รับมัน ข้าวมันไก่ที่ผมนำไปแขวนไว้ที่หน้ารั้วบ้าน เธอไม่เคยได้รับมันเลยสักครั้ง เธอยังอดอยากทรมานด้วยความหิวโหยในทุกๆคืน แล้วยิ่งบ้านหลังนั้นเป็นบ้านสี่ชั้นใหญ่โตอย่างกับคฤหาสน์ ก็ไม่แปลกที่พวกเพื่อนๆของเธอจะหาตัวไม่เจอ อะไรนะครับบ้านสี่ชั้น ผมถามด้วยความสงสัย ใช่ครับบ้านสี่ชั้น น้องไปส่งข้าวมันไก่ทุกคืน น้องไม่รู้หรอครับว่ามันสี่ชั้น ตรงที่พี่ปักหมุดให้ผมมาส่งมันเป็นบ้านร้างสองชั้นนะครับ แถมไม่ได้ใหญ่โตแบบคฤหาสน์อะไรด้วย มันเป็นแค่บ้านสองชั้นธรรมดาทั่วไป แล้วผู้หญิงที่ผมเห็นเดินอยู่ในบ้านก็ดูหยิ่งเอามากๆด้วยครับ ลูกค้าอุทานออกมาแล้วเงียบหายไปพักใหญ่ ลูกค้าครับลูกค้าครับเกิดอะไรขึ้นครับ ผมว่าผมปักหมุดให้คุณผิดบ้านครับผมดูผิดไป บ้านหลังนั้นไม่ใช่ที่คำแพงเสียครับแต่เป็นบ้านใครก็ไม่รู้ แล้วผมเอาข้าวมันไก่ไปแขวนไว้ให้ใครครับเนี่ย พอนึกย้อนดูผมก็รู้สึกขนลุก ถึงว่าสิว่าทำไมไม่ว่าจะเอาข้าวไปให้เท่าไหร่ สาวคำแพงในฝันของลูกค้าก็ไม่ได้ดูอิ่มหรือมีน้ำมีนวลขึ้นมาเลย แต่กลับพายผอมลงทุกวัน คงเป็นเพราะส่งข้าวให้ผิดบ้าน คืนต่อมาลูกค้ายังสั่งออเดอร์ข้าวมันไก่จากร้านเดิมมาอีก แต่คราวนี้เปลี่ยนที่ปักหมุด ซึ่งทางไปเปลี่ยนไปจากบ้านหลังเดิม เป็นทางขี่เข้าซอยมีคนสัญจรพลุกพล่าน มีคนเดินออกมาร้านสะดวกซื้อแทบทั้งคืนเพราะติดอยู่กับหอพัก ส่วนบ้านที่คำแพงเสียชีวิตเป็นบ้านสี่ชั้นอยู่ท้ายซอย ซึ่งก็ดูใหญ่โตโอ่อ่าอย่างกับวังจริงๆพอผมเอาข้าวมันไก่ไปแขวนไว้ก็จะมีคุณป้าที่อยู่บ้านข้างๆออกมาเอาข้าวมันไก่ไป เพราะคนแถวนี้ต่างก็รู้จักกับเธอ เพราะเธอเป็นคนใจดีมีน้ำใจกับทุกคน พอไปส่งข้าวมันไก่ถูกบ้าน คำแพงในฝันของลูกค้าก็มาหาในสภาพที่อิ่มเอมมีน้ำมีนวลขึ้น เธอมากล่าวขอบคุณเขาที่อุตส่าห์ส่งข้าวมันไก่ของโปรดมาให้ทุกคืน ซึ่งมันทำให้ผมสงสัยว่าบ้านที่ลูกค้าปักหมุดให้ผิดเป็นบ้านของใคร ผมได้ลองถามหาข้อมูลของบ้านหลังนั้นจากพวกพี่ๆที่ขี่เดลิเวอรี่ส่งอาหารกันมาก่อน ซึ่งก็ได้ความมาว่า บ้านหลังที่ลูกค้าปักหมุดผิด มันเคยเป็นบ้านที่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ผู้หญิงคนที่ผมเห็นเธอมองออกมานอกหน้าต่าง เธอเป็นเมียน้อยของบ้านนั้นที่ผูกใจเจ็บเพราะผู้ชายเริ่มตีตัวออกห่าง ก็เลยเดินถือปืนเข้าไปในบ้าน อาศัยช่วงที่ผู้ชายไม่อยู่บ้านเข้าไปยิงเมียหลวง ท่าทางของเธอที่มองออกมานอกหน้าต่างด้วยท่าทางเย่อหยิ่ง มันอาจจะเป็นตอนที่เธอชะโงกหน้าออกมามองว่าเมื่อไหร่สามีจะกลับบ้าน เธอจะได้ยิงสามีให้ตายไปด้วยกันอีกคน แต่สามีก็ไม่กลับมาที่บ้านสักที ด้วยความน้อยใจบวกกับความกลัวผิด เธอก็เลยยิงตัวเองตายตามไป พอสามีกลับมาที่บ้านก็เจอศพของเมียน้อยกับเมียหลวงอยู่ที่นั่น เคยมีพวกวัยรุ่นปีนรั้วเข้าไปในบ้านหลังนั้นเพื่อลองดี ผลก็คือจับไข้หัวโกรนไปตามๆกัน ซึ่งก็นับว่าเป็นโชคดีที่ผม ไม่เคยเข้าไปในรั้วบ้านหลังนั้นเลย หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง